บรรยากาศอีเวนต์ใหม่ที่ซีคอนนะคะ วันนี้จนถึง เก้ากรกฎาคมเลยซานฟรานซิสโก The Hippie เลยนะคะ หนึ่งเก้าหกเก้า เอ๊ะ จะอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย หนึ่งเก้าหกเก้า นี่นะคะ สัญลักษณ์ของซานฟรานซิสโก อันนี้ถ่ายจากมุมสูงนะคะ เพื่อนๆจะได้มองเห็นกันชัดๆเลย มีเวทีเล่นดนตรีให้เราด้วย แต่มีเสียงเพลงนะเนี่ย เราไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า แล้วมาเที่ยวกันนะคะ ถึงวันที่ เก้ากรกฎาคมเลยค่ะ มันแน่นอน